องชาวอีสานที่เคารพรักทุกท่านนะคะ สบายดีบ่ ค่ะวันนี้นะคะดิฉัน มาที่ขอนแก่นดิฉันขึ้น เฟซบุ๊ก นะคะว่ามาพบกันที่เวทีที่ขอนแก่นนะคะมีคน เตือนดิฉันนะคะว่าอย่ามานะคะมีพวกเสื้อแดงมาคอยอยู่ที่หน้าหอประชุม แล้วก็มีหลายๆท่านนะคะก็โทรมาหาดิฉันบอกว่าให้ช่วยบอกพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศว่า งานนี้จะปองดองกันได้ยังไง ขนาดเราเนี่ย มา พบปะพี่น้องชาวขอนแก่นนะคะก็ยังไม่ให้เรามาพบปะพี่น้องชาวขอนแก่นเพราะฉะนั้นเนี่ย ฉันคิดว่าพรบปองดองที่จะเข้าสภาคราวที่แล้วดิฉันลากเก้าอี้นะคะ เขาบอกว่าเขาจะแจ้งจับดิฉัน ว่าหาว่าดิฉันลักเก้าอี้ คราวคราวนี้ลากเก้าอี้คราวหน้าพี่น้องจะให้ดิฉันทำอะไรบอกมาเลยค่ะ เพราะฉะนั้น ถ้าเที่ยวหน้าพรบปองดองเข้าสภา พี่น้องทุกท่านจะไปร่วมกับดิฉันที่กรุงเทพไหมคะ ยกมือนี่เนี่ยเขาถ่ายไว้หมดแล้วนะ เนี่ยยกมือนี่ต้องไปนะคะ ไม่ไปไม่ได้นะคะเราต้องช่วยกันนะคะประเทศเรา ประเทศไทยของเรานะคะเราต้องช่วยกัน ไม่ใช่ให้คนหนึ่งคนใดตระกูลหนึ่งตระกูลใดมาครอบครองประเทศไทยของเรานะคะเพราะฉะนั้น ดิฉันนะคะรับปากกับพี่น้องชาวอีสานทุกท่าน พร้อมทั้งคนไทยทั้งประเทศ ถ้าพรบปองดองเข้าสภาเมื่อไหร่เจอกันค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่รังสิมา รอดรัศมีค่ะ